สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโชคร้ายเนาะพี่น้อง ของอันลูกสาวอีพ่อพี่น้อง คนโตของเพิ่นเนาะ พากันมาเอางัวพี่น้อง เอาไปคัวเนาะพี่น้อง เมื่อวานนี่ประมาณ 5 โมงนี่แหละเนาะ ได้มีรถบรรทุกแก่ไม้เนาะพี่น้อง ได้ชนงัวสามโตเลย ขาหักตัวนี้ อีกตัวหนึ่งตาย ตายกับที่ และอีกตัวหนึ่งหาเข้าพื้นรถพี่น้อง แต่กะทรงสิบ่รอดคือกัน เมื่อวานนี้งัวได้ รถได้ชนเบิดสามโตเลยนี่นะนี่ มาบ่ ตอนนี้ก็พากันมาเอาเมืออันนั้นพี่น้อง เพราะว่ามันเจ็บขาแล้วมันเลี้ยงบ่ได้เลยเนาะ ขามันหักเลย
ฮะ ฮะ
มื้อนี้ก็เลยสิเอาเมือ เอาเมือคัวพี่น้อง ซื้อซอยแหน่เด้อพี่น้อง งัวตั้งว่าสามโตเนาะ แต่อีกโตหนึ่งอ่ะ ให้เขาเจ้าเอาไปกินแล้ว ให้พวกรถชนแหละ ให้เขาเจ้าเอาไปกินเนาะ เพราะว่าย่านเป็นโทษกับเจ้าแหละพี่น้อง
ขึ้นนี่แล้ว
พากันมาแก่เอาเนาะ มันอันนั้นบ่ได้เลย
ลุก ลุก
อันนี้แม่ซื้อมาแล้ววะอันนี้ฮะ มันมีลูกแล้วบ่อันนี้ฮะ
มี
เออ หัวชนสมัยแหลมๆ
ลูกมันตายบ่
มันย่างได้แล้วนี่ฮะ
มันบาดพี่น้อง
ตัวนี้
เออ
จับได้แล้ว
เร็ว
มันยืนได้แล้วนี่ฮะ
บ่ได้ บาดจนเบิดพู้น
คือมันยืนได้อยู่แล้ว มาแล้วก้อย
โอ้ย มาหาเลย มันบ่ได้แล้วนี่
เตะปากเขาแล้ววะ
เอามาเตะปากเขาแล้ววะ
จับเป็น
พี่ดึงแข่ง
จับแข่งเนี่ยมันก็ลุกแล้ว
เดี๋ยวจับ เดี๋ยวเขาจับอันแข้งมันฮะ
ดึงหูเลย
สะปานยาน
มาซะ
โอ้
เพราะมันเจ็บเนาะ
เจ็บเลย บาดจนเบิดนี่ค่ะ
มาดึงไป
ดึงมาอ่อย
นี่ นี่ นี่
ขามันหัก เอ้ย
จะลูกนะ
โอ้ บาดเบิดพี่น้อง
มันได้ลูกที่หนึ่งแล้ววะ
ขาหักแล้ว
ไอ้คือขึ้น ขึ้นนี่ สองคน
ย่อปตีนมันทีเลย อย่าดีดกูนะ
พายภาพมัน เอาก่อน มันขี่ไป อ่ะ ลงมาเลย
เดี๋ยวตีนก็ปอโดนหนัก
มาแล้วก้อย
ยกมา ยกขา ยกขา
อ่ะ สองคนเหรอ มา
ขาดีดปากเขาแล้ว
ระวัง ระวังอ้อย เออ
เอ้ย ขามันหักเลยพี่น้องเอ้ย
หักไปตีมา
เฮ็ดหยังบ่ได้เลย เฮ็ดหยังบ่ได้แล้ว นะ
มาพาปล่อยมันปล่อยมาแล้ว ขึ้น
ขึ้นนี่วะ
บาดจนเบิดไม่ทองกับบาด
เอ๊ะ
กระโดดไปฟัน
อยู่บ้านอีกโตหนึ่งเนาะพี่น้อง
ค้านเลย
โอ้บาดเบิดเลย
บาดเบิดเดี๋ยวมัน
ซนในทางดำเลย
ล่มใส่บางหินเด้ ทางดำ
ทางใหญ่เลยพี่น้องพูนอยู่บ้านพูน
ไป
หักแล้วพี่น้องเอ้ย
พันแล้วกันนะ
เบิดสามตัวเนาะ
พันเดียวดีกว่า
ส้นกับส้นได้ส้นดีอหลีบัดถามเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเบรก
รถเนี้ย
บ่อยู่เพิ่นว่า หัวมันข้ามทางเนาะ
บ่ไปเทือนไม่ถอฮะ
เสร็จ เฮ็ดจักพันเลยค่ะ
6,000
6,000 หัว6,000พี่น้องตกพูดได้6,000ซื้อซอยในเด้อพี่น้องเอ๋ย อีต้นลายเนาะลุบลาวหาหัวบัดสามโตพี่น้องเอ้ย
วางให้
ลุบขนาด
หา6,000ว่ะ ถ้ารวยว่าได้ดอก
โอ้แม่เท่า ลุบแรกกระบอกกา <coughs> ละแพงงัวเนาะพี่น้อง เบิด <coughs> เบิดสามโตเลยงัวแล้วตัวหนึ่งหาตายตัวหนึ่งค่ะ อีกตัวหนึ่งหาเข้าพื้นรถเนาะตัวอยู่บ้านหากะย่านมันบ่รอดพี่น้องย่านแบบว่า มันช้ำในเนาะมันน่ะกะเพิ่นกะขายอยู่ทางบ้านอีกเนาะบ้านน้อยพู้นแหละ อันนี้เฮา เสียเมื่อครัวอยู่บ้านเนาะพี่น้องแบ่งกัน
ไปขึ้น
มันต้นนี้ค่ามันหักเลยต้นนี้
เบิดนะ
โอ้ยขับรถน่ะ
ย่างก็ย่างบ่ได้เลยเลี้ยงบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย ซื้อซอยเนี่ยเด้อ
เบิดน้ำมัน
ปอ <laughs> มันเป็นยังอ่ะ ปอ
มาแล้วนี่คือมาเอา
จักไผสีซอยเลยพี่น้องจักไผสีซอยซื้อเนาะพรบ่แม่นยาบุญขะถึกมือบุญก็ยังบ่อึดเนาะ
ระวังงอเตะได้อ้อยยับไปทางล่างผู้มันสวก
<laughs> ยับมาพี่
ตอนนี้งอเตะไม่ได้ตรงหน้า
เตะไม่ได้นะ เตะเขิงนี่แอลเขิง
มันมีเตะอยู่บ่
อีต้นก็ได้แต่อีต้นนะพี่น้อง
เตะด้วย นะแม่
กายทางเลยฮะกายทาง กายทาง
เป็นผมที่เดียว
หัวตัวบากใหญ่
มาเฉยนะ
ประมาณงานก็
คือ
รับ
มา
รับทั้งหมดเนาะ น้อยมันเป็นไง
เจ๊มาแม่
ซื้อซอยในเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ละ 100 200 เนาะ มันบ่ได้แหละพี่น้อง มันเลี้ยงบ่ได้เนาะ โอ้ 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 สบายดีพี่น้อง มากับน้องออยน้องเป่า ว่าน้องออยน้องเป่า สาวป่านเนาะกับน้องออย สิพากันมาเอางัวขึ้นรถ ผัดย่านงัวซ้ำ พากันยืนเบิ่ง สรุปมาอะไรเหรอ
มาดู มาดูซื่อๆ หลุดจากไว้บ่ไหวแล้วบ่ โดดโลดทางหลัง
เมือน่ะแม่ ได้จังว่าแล่นนำอันนี้ <laughs> อีกข้าหนึ่งมันขี้คร้านแล่น
มานำแต่เฮิงเลย
บ่แม่นมานำงัวบ่นี่ฮะ ยันนำงัว
ไปเลี้ยงงัวอยู่
มานำงัวพี่น้อง ทั้งที่บ่เคยไปนำได้นี่ โอ้ แล่นก่อน แล่นสามขา เฮ้ย เฮ้ย มึงน่าหายืน อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย จะแม่นว่าบ่ย้านรถเด้ ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านเลยพี่น้องเนาะ เอาออกไปคั่วอยู่หน้าซ้ำแมงปอพี่แหละ
ใส่ หายบ้าน
ว้ายเอาเลยเนาะ
นี่ ฮอดเลย
ตะรองคู่ให้เขาผมลา
เดี๋ยวว่าให้เท่า7 มื้อนะเป่า
ตอนนี้ก็ได้มาฮอด นาของเฮาไปที่เรียบร้อยก็สิให้เพิ่นคั่วเนาะพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เนาะที่สำคัญก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวปอห้วยยางเนาะก็ชี้แจงอีกพี่น้อง คือรถนะส้นงัวเนาะงัวข้ามทางทางดำพู้นแหละทางใหญ่พูนอยู่บ้าน ทางเข้ามาบ้านชาวแมงปอพู้นแหละ ส้นทีเดียว3 โตเลยเนาะงัวอีกโตหนึ่งหาตาย อีกโตหนึ่งหาเข้าพื้นท้องรถแล้วมันก็เขาออกมาแล้วมันก็แล่นหนีแต่ก็คงสิช้ำในหนักเนาะ และอีกตัวนี้หาขาหักพี่น้องก็นอนอยู่กับที่เลยเนาะ แล้วก็ ย่านเป็นโทษนั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็เลยให้เพิ่นเอางัวไปกินเพราะว่าเราก็บ่มีเงินนำหั้นนะ บ่มีเงินที่ใช้ให้กับเจ้าเพราะว่าอีกอย่างมันก็ยังบ่ทันได้ค่ำเนาะที่รถชนก็ประมาณ5 โมงพี่น้องก็ถือว่ายังแจ้งอยู่ ก็เลยอันให้กับเจ้าเอาไปกินตัวที่มันตายค่ะ ให้เจ้าของรถที่ชนนั่นแหละ ให้เขาเมื่อกินเนาะ ชดใช้เขานั่นเพราะว่าบ่มีเงินใช้เพิ่นเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็ลุบแล้วงัวตั้งว่า3 โตเนาะ และตัวนี้ก็เอามาให้อีพ่อเพิ่นคั่วตกพูดขายพี่น้อง ประมาณ 5-6 พันพวก 5-6 พันบาทเนาะ ซอยซื้อแน่เด้อและอีกตัวหนึ่งที่มันเข้าพื้นท้องรถแล้วมันแล่นออกอันนะคะย่านมันช้ำในพี่น้องย่านมันตายค่ะเพิ่นก็เลยสิคั่วอยู่บ้านเพิ่นเองเนาะ แบบแบ่ง ครัว อันนี้มาให้อีพ่อครัวเนาะ ก็โอเคพี่น้องชี้แจงสำนี้เนาะไปก่อนเดี๋ยวต่อ EP 2เนาะพี่น้อง ซื้อซอยเนี่ยเด้อ <laughs> มันรูปแล้วมันบ่มีทางเลือกที่จริงงัวนี่มันขายได้8-9 พันพู้นเนาะ แต่ว่าอันนี้มัน เลือกบ่ได้เลยเว้นบ่ได้สิเลี้ยงต่อก็เลี้ยงบ่ได้แหละคือมันมีแต่นอนอย่างเดียวเลยเนาะโอเคไปก่อนบ๊ายบาย